เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
การของลูกเสือสำรอง เนตรนารีสำรองเป็นครั้งแรก ที่ป สาม นะพี่ป สามชั้นเดียวเท่านั้นน่ะ ที่ได้ผ่านหลักสูตรของการเรียนลูกเสือมาแล้วป สองก็ยังไม่ผ่าน เพราะปีที่แล้วออนไลน์ป หนึ่งยิ่งยังไม่เคยได้เรียน นะเพราะเพิ่งผ่านจากน้องอนุบาลเข้ามา เพราะฉะนั้น ลูกเสือสำรองของเราเธอดูพี่สามัญนุ่น เขาไปเข้าแถวตรงนู้นได้ยินเสียงเขาไหม ไม่ได้ยินเลยนะ เงียบกริบเลยนะ ถ้าของเราเสียงดังแล้วพี่เขาได้ยินนะ โอ้โหหักคะแนนหมดเลย เสียชื่อลูกเสือสำรอง ครับ วันนี้เป็นการมาเจอกันครั้งแรกของลูกเสือสำรอง ที่ครูให้นั่งแยกออกเป็นสองกลุ่ม นะคือกลุ่มนี้ฟังให้ดีนะไกรวิทย์ ลูกเสือ คือผู้ชายป หนึ่งทับหนึ่งป หนึ่งทับสองป สองทับหนึ่งป สองทับสองป สามทับหนึ่งป สามทับสอง นี่เป็นลูกเสือสำรองอ่าพูดตามที่ลูกเสือสำรองอ่า ลูกเสือสำรองนะส่วนฝั่งนี้ผู้หญิงป หนึ่งทับหนึ่งป หนึ่งทับสอง สองทับหนึ่ง สองทับสอง สามทับหนึ่ง สามทับสองผู้หญิง เป็น กองเนตรนารีสำรอง
กองเนตรนารีสำรอง
อ่า สัญลักษณ์ที่ดูแล้วว่าเป็นลูกเสือกับเนตรนารีเธอดูที่หมวก นี่ หมวกของเนตรนารีนะ จะเขียนติดข้างหน้านี้ นี่ สีเหลืองหน้าหมวกเป็นสีเหลืองแล้วติดตรงนี้นอนอ คือเนตรนารี แถบตรงนี้เห็นไหม เป็นสีอะไร
แด
สีแดงถ้าเจอหมวกแบบนี้หล่น
ง
แสดงว่าเป็นของเด็กหญิงหรือเด็กชาย
เด็กหญิง
อ่าเด็กหญิงเป็นเนตรนารีนั่งดีๆลูก ถ้าของผู้ชาย จะมีเขียนติดตรงนี้เลยครับลูกหมาเอ้ย
ลูกเสือ
ลูก
เสือ
ลูกเสือนะ และแถบตรงนี้เป็นสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองถ้าเจอหมวกอันนี้หล่นแสดงว่าเป็นของเด็กชายหรือเด็กหญิง
เด็กชาย
เยี่ยมมากเอาไปคนละหมู่ละห้าคะแนนอ้าวมา กำข้อมือหลวมๆอยู่ด้านหลังอยู่ระดับเข็มขัดนี่อันนี้เขาไม่หันหลังให้เธอเขาหันหน้าให้เธอนะ นี่คือตามระเบียบพักนะ ถ้าครูสั่งแถวตรง จากท่าตามระเบียบพักอย่างนี้ นะ เขาก็จะ เอามือสองข้างของเขาทิ้งลงปุ๊บอยู่ในระดับกางเกงตะเข็บกางเกงตรงนี้นิ้วกลางอยู่ที่ตะเข็บกางเกงหรือตะเข็บกระโปรงจากนั้นชิดเท้านะครับ ซ้ายเข้ามาชน ส้นเท้าชิดชิดกันปลายเท้ากลางออกเล็กน้อยหน้าตรงหน้าอกตรงเธอดูเขานะ แถว
ไว้กับย่าที่บ้านย่า
ตรง ปรบมือโอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหม เนตรนารี วันทยา ฮัด ไม่ต้องกางขาอยู่ในท่าตรงเออนี่นี่นี่เห็นไหมเข้มแข็งดีมากเนี่ย ค้างไว้ค้างไว้วันทยหัตถ์คือการทำความเคารพ นะครับอย่างนี้นะครับ อ่าค้างไว้อย่างนี้นะ มือลง ตามระเบียบพัก โอ้ปรบมือให้เขาอีกครั้งหนึ่ง สวยงามเลยเห็นไหม พร้อมเพรียงดีมากลูกเสือ ลูกเสือ ตรง จัดแถว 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 หมดแรงแล้วแถวตรง ดูวันทยหัตถ์นะใครทำผิดจะชี้เลยนะ ลูกเสือปหนึ่งทับหนึ่ง วันทยาหัตถ์ เอาละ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 ใครผิดใครผิดใครผิด เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลืมขิงลืมขิงหอนหอนมือลง เอามือลงเอามือลง อ่านี่ดีกว่าหันมาทางนี้เขาจะได้ดูด้วยหันมาหาครูดิหันมาหาครูดิทุกคนหันมาหาครูอ่าดูด้วยนะดูด้วยนะ ใครผิดให้ยืนอยู่ที่เดิมเนาะ อ่าปหนึ่งทับหนึ่ง ตรงถ้าทำถูกให้ไปพักก่อนเลยแต่อย่าไปไหนไกลนะวิ่งอยู่แถวสนามนี่นะ รอฟังเสียงครูเรียกแล้วมารวมกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ตรง หนึ่งทับหนึ่งปัทยา ฮัด ข้างขวาข้างขวาข้างขวาข้างที่เราเขียนหนังสือ ข้างขวา ข้างขวาข้างขวา
ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยข้างขวาเนี่ย
ข้างนี้
ข้างเนี้ยข้างเนี้ย
เออข้างนั้นแหละ
อ่า
ข้างนี้
มือลง ดีมากอ่ะปรบมือปหนึ่งทับหนึ่งปหนึ่งทับหนึ่งปหนึ่งทับหนึ่งจับหลังหัน อ่าแยกไปได้เลยไปพักได้เลยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับโป๊ดโป๊ดไปอยู่ที่ห้องโป๊ด เอาต่อไปต่อไปปหนึ่งทับสองและปสองทับหนึ่งลุก อันนี้ปสองทับสองพักเตื้อ เอาสองแถวทีละสองแถว อ่าสองแถวนี่ลุก หันหน้ามาทางเสาธง หันหน้ามาทางเสาธงพร้อมแถวตรง ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะเพราะเห็นตัวอย่างเขาแล้วนะ วัทยา ฮัด โอ้โอ้โอ้เอาละเอาละเอามือลง เอามายกมือขวา ยกมือขวา ยกมือขวา นี่นี่ดูครูนี่ยกมือขวา ตรง วัทยหัตถ์คือใช้มือข้างนี้นะเอามือลง แถวตรง ลูกเสือ
ของเล่นวะโอ้ใครเป็นเรื่องของเล่นน่ะ
ปัญญา ฮัด อ่ะส่งการ มือขวา เอาไม้มือลง
ครับ
ปัญญาฮัด
มีคนไปเล่นของเล่นครู
มือลง กลับหลังหัน อ่าแยกไปได้เลย อ่าอีกสองแถว
โอ้
ลูกเสืออีกสองแถว เออไม่เป็นไรไป ลูกเสืออีกสองแถวลุก เอาสามแถวเลยมา ลูกเสือตรง ตรง ปัญญา ปัญญาสูดลมหายใจเข้าไป นายคำล่า เข้าใจ ดี ลูกเสือตรง ปัญญาฮัด มาลง สองแถวนี้ไปได้ไปเหลือแถวนี้ไปได้แต่นั่งลงเพราะว่าเพราะว่านายวินวี่เล่น อ่าเนตรนารีสองแถวลุก
เข้าใหม่ก็ได้ปะ
เออไม่ต้องไปละ เนตรนารีสองแถวลุก
โอ้ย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 
แถวตรง
โอ้ยนายก
อ่ะฟังฟังฟังวันทยา ฮัด
ทั้งค่ะสบาย
เออเยี่ยมมากเมื่อลง ลองแยกไปไปเลยไปไหนก็ไป ทั้งหมดจัดแถว หันหน้าปีกหมวกมาทางนี้สนิสาปีกหมวกไม่เอาไปไว้ข้างหลัง ถ้าไปไว้ข้างหลังอันนั้นเป็นนั้นนักเลง ตรง อันยาสูดลมหายใจเข้าไปอันยา
เราไม่ได้ตี
ฮัด มาลง อ่าเดินไปได้เลย สองแถว จัดแถว อันยา ไม่ใช่แถวตรงอันยาฮัด มาลงอ่ะไป สามนาทีนะอีกสามนาทีนะ เอาละอันนี้นะอันนี้นะ ถ้าผิดนะอยู่ที่เดิมหันหน้าไปที่เสาธง หันหน้าไปที่เสาธงเลย ผิดอยู่ที่เดิมนี่ครูผู้ไทยไว้นี่เด้อเสือตรง ปัตยา เอาละเอาละมีคนผิด
นายกรนายกร
มีคนผิดมีคนผิดค้างไว้ไม่ต้องเปลี่ยนค้างไว้ไม่ต้องเปลี่ยนเธอเอาที่ครั้งแรกก็ได้ นี่เธอดูนะครูหันไปอย่างนี้ใช่ไหมถ้าครูหันไปที่เธอนะปึ๊บใครเป็นคนรับมือกับครู ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว อ่านายนี่ออกมา มันมาลุกออกมาแบบที่ในมือน่ะ อ่าที่เหลือ มือลง เชิญ สองคนได้ไหมสองคนได้ไหม มาใกล้ๆกันนี่ เขาบอกว่าวัทยาหาดข้างไหน ข้าง ขวาหรือซ้าย ข้างขวาหรือข้างซ้าย
ยังมั่นใจอยู่นะ
ข้างขวาหรือข้างซ้ายวันทยาหาดอ่ะ ข้างขวา ขวา ข้างนี้มาข้างซ้ายข้างขวานี่นะ ข้างขวานี่นะอ้าวตรง พัทยาฮัด
พองนี่ดูมือของครูเขาจับยังไง นี่แล้วก็เอาแมวไว้ตรงนี้ด้วยนี่นี่มาไว้ตรงนี้ด้วย เข้านอกร่องไหลเลย นะครับชิดเลย อ่า เออนิ้วก้อย อ่า ใช่ครับอ่าแล้วเวลาแขนก็เป็นแบบนี้ด้วย อ่า นะครับจับแบบนี้ อ่าแล้วเวลา วันทยาวุธมีไม้พองนี่จะเป็นวันทยาวุธแล้วนะครับ นะไม่หันแล้วนะถ้าหันนี่ไม่มีอาวุธ นะถ้าวันทยาวุธ แบบนี้ นะครับ ถ้าผู้กำกับหรือถ้าคุณครูขอสั่ง จะสั่งวันทยาวุธแต่ถ้าเรียนจะเคารพครูก็ สวัสดีครับสวัสดีค่ะอย่างนี้แล้วก็มือลงเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเดินแบบต่อไปปุ๊บ เรียนจับอย่างนี้ก็ได้เดินไป บางคนเสร็จแล้วปุ๊บโอ้โหไม้พองแบกอย่างไรก็มีครับ อย่างนี้ก็มีครับ เออ นะครับไม่ได้ นะ อายให้เขา